สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวราศีมังกรเป็นผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า มกราคมนะคะ จนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะ ชาวมังกรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวมังกรบ้างนะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวมังกรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมังกรสิบใบค่ะ คือ บ้านผู้อ่านนี่เหมือนบ้านสวนเลยเนาะ ยิ่งจริงๆอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่กรุงเทพแบบ ปริมณฑลละกันเนาะ ก็ มีทั้งไก่เนาะคะ มีทั้งนกเขาเนาะ นกเขากับไก่ก็แข่งกัน ขันสลับกัน เดี๋ยวก็ไก่ขัน เดี๋ยวก็นกเขา ไอ้กุ๊กกุ๊กกรูนี่ก็พิราบนะคะ ก็มีทุกอย่างเลย ดีค่ะ ก็ฟังแล้วก็เพลินนะคะ อยู่อยู่บ้านเนี่ย เวลาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่อย่างเงี้ยค่ะ กาก็มีนะ เพราะว่า มันใกล้สวน นะคะ ใกล้สวนใหญ่ สวนสาธารณะใหญ่ของเมืองไทยเลย นะคะ โอเค เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้ดูเหมือนจะตกขอบเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ โอเคค่ะชาวมังกรนะคะ สองอาทิตย์หลังของเดือนธันวาคมเนาะ จะเป็นช่วงท้ายปีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มปีใหม่กันเนาะ ชาวมังกรสองอาทิตย์นี้นะคะ คุณค่อนข้างจะลุยงานเยอะนะ สองอาทิตย์นี้เหมือนกับจะปิดปีอะค่ะ คุณยังคนอื่นเขาอาจจะได้พักกันเนาะ แต่คุณยังต้องลุยนะ ยังต้องทำ ยังต้องเหนื่อยเนาะ แต่ว่าการเหนื่อยของคุณเนี่ยมันก็ได้มาซึ่ง ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ได้มาซึ่ง ชื่อเสียงเงินทองนะคะ ถือว่าดีนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ บริวารของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้อาจจะมีการได้ปรับเปลี่ยนนะ มีการอาจจะเปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนทีมหรือเปลี่ยนอะไรที่มันทำให้ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายหรือเปล่านะคะคืออันนี้ผู้อ่านไม่แน่ใจว่าลักษณะงานของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนทีมแล้วกัน สมมุติว่า คุณเป็นลูกจ้าง คุณก็อาจจะต้องถูกปรับถูกโยกใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเป็นนายจ้าง หรือคุณมีธุรกิจของคุณเองอ่ะ ถ้าคุณปรับทีมอ่ะ เปลี่ยนทีมนะคะ มันจะทำให้ดีขึ้นนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วก็การลงทุนของคุณเนี่ย หรือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังจากหัวหน้าหรือจากลูกค้าเนี่ย สองอาทิตย์นี้มันจะเริ่มเห็นผลนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอย่างลูกค้าที่คุณเคยไปขอคำสั่งซื้อจากเขาแล้วเขายังไม่ confirm เขาอาจจะ confirm คุณในสองอาทิตย์นี้ก็ได้นะคะ จะลองตามดูนะคะ ลองตามดูแล้วก็หัวหน้าเนี่ยที่คุณเคยขออะไรเขาไว้ไม่ว่าจะเป็นขอการเลื่อนตำแหน่งขอโบนัสขอคอมมิชชั่นขึ้นขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คุณลองไปถามดูอีกรอบหนึ่ง คุณอาจจะได้รับคำตอบที่ดีในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวมังกรเนาะคุณมีโอกาสได้ เอ่อเงินค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะในเรื่องของการเงินเนี่ยอะไรที่คุณไปลงทุนเอาไว้นะคะ การไปซื้อสลากออมสินไว้ ไปซื้อกองทุนต่างๆเอาไว้นะคะ ไปซื้อหุ้นต่างๆไว้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับ ผลตอบแทนกลับคืนมาในช่วงสองอาทิตย์นี้ค่อนข้างสูงนะชาวมังกรดีใจด้วยนะคะ การเงินค่อนข้างดีเนาะมันดีจนต้องมาพูดทับเรื่องการงานไปเลยการงานยังพูดไม่จบเลยนะคะ แต่ถือว่าดีงานก็ดีค่ะงานก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายในช่วงสองแต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย แต่เหนื่อยแล้วได้เงินก็โอเคเนาะมีโอกาสได้พบคนถูกใจด้วยนะคะ สำหรับชาว มังกรนะคะที่สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคใน ในในสองอาทิตย์นี้นะมันไม่มีนะอุปสรรคของคุณเนี่ยคุณจะมี แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดขึ้นมาในในเรื่องของสองอาทิตย์นี้นะคะจะมี เอ่อลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะชาวมังกรเนี่ยคุณจะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่น หรือคุณอาจจะ เอ่อค่อนข้างจะมูนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะออกแนวมูไปไหว้พระเยอะ ไป บนบานศาลกล่าวไปขอไปนู่นนี่นั่นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเยอะค่อนข้างเยอะนะคะแล้วที่สิ่งที่คุณขอเนี่ยจะส่วนมากจะขอในเรื่องของความรัก เออไม่รู้ตรงหรือเปล่านะแต่ว่าชาวมังกรก็จะเป็นลักษณะนั้นคืออยากอยากพบคนถูกใจอยากเจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้นะคะคุณจะไปขอในลักษณะนี้มากกว่า ต่อมางั้นละเรื่องความรักเลยนะคะความรักเนี่ย เอาคนมีคู่ก่อนนะคนมีคู่เนี่ยคู่ของคุณดีนะคะคู่ของคุณเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อ คนทรงพลังคนหนึ่งที่เขาทำทุกอย่างให้คุณได้อะค่ะคือไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนเอ่อเหนื่อยมาจากไหน คุณจะลำบากตรงไหนมีปัญหาอะไรมาคุณไปหาคนคู่ของคุณเนี่ยเขาจะสามารถ ปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำให้คุณสบายใจขึ้นได้นะคะคนมีคู่ของคุณมังกรเนี่ยคู่คุณดีมากนะคะช่วงสองอาทิตย์นี้ดีมากๆแล้วก็เป็นอยู่เคียงข้างคุณเป็นกำลังใจคอยคุ้มครองคอยปกป้องคุณตลอดเวลานะคะดีนะคะส่วนชาวโสดนะชาวโสดอย่างที่บอกอ่ะด้วยความที่คุณมีลางสังหรณ์คุณค่อนข้างจะสายมูนะคะจะมีเสน่ห์เยอะเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะคะชาวมังกรสองอาทิตย์นี้เสน่ห์แรงแล้วก็จะได้พบคนที่แบบ เอ่อ ฉาบฉวยอะ่ะเออเหมือนกับเจอหน้าปุ๊บเฮ้ยคนนี้หล่อจังคนนี้สวยจริงฉันชอบจังเลยอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นการสานสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนนะคะบางคนได้สานต่อบางคนไม่ได้สานต่อนะคะแต่มันจะเป็นความรู้สึกว่า เหมือนรักแรกพบอ่ะเออพอเห็นหน้าปุ๊บอุ๊ยคนนี้น่ารักคนนี้สวยจังเลยอยากรู้จักนะคะอยากทำความรู้จักคุณมีโอกาสได้รู้จักได้พบเพื่อนใหม่นะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะชาวมังกร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอใครที่รู้สึกถูกชะตาถูกตาต้องใจเนี่ยก็ลองคุยกับเขาดูนะคะโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อก็มีค่อนข้างสูงนะลองกล้าๆดูหน่อยบางคนแบบเห็นแล้วไม่กล้าไงเดี๋ยวนี้ด้วยความที่คนเรามันคุยผ่านสื่อออนไลน์กันเยอะนะคะหาคู่ผ่านแอปพลิเคชันโน่นนี่นั่นการเจอคนที่เราเจอหน้าเจอตาจริงๆแล้วเราอยากเข้าไปคุยกับเขาอะแบบเมื่อก่อนอะมันมันก็น้อยลงมันจะไม่มีความกล้าเนาะ แต่ว่าคุณมังกรเนี่ยคุณค่อนข้างจะได้เปรียบในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่อนข้างสูงเนาะลางสังหรณ์คุณดีถ้าคุณเห็นหน้าเขาแล้วรู้สึกว่าคนนี้น่าจะใช่คุณก็เดินไปคุยกับเขาเลยนะคะไปคุยกับเขาลองถามเขาทำงานแถวนี้เหรอมาเดินแถวนี้มาช้อปปิ้งหรืออะไรก็เดินชวนคุยไปเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะเพราะว่า เขาก็อาจจะอยากรู้จักคุณก็ได้นะจริงๆแล้วเพราะว่าคุณเสน่ห์แรงจริงๆมังกรนะคะเสน่ห์ค่อนข้างดีนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินเมื่อกี้พูดการเงินไปแล้วนี่นาใช่ไหมเออพูดแล้วที่ว่าการเงินมีโอกาสได้เงินจากการลงทุนที่ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสจะได้รับเงินลงทุนก้อนใหญ่มีโอกาสได้โบนัสด้วยนะคุณนะเพราะว่าหรือคอมมิชชั่นก้อนใหญ่มีโอกาสได้ได้รับเงินก้อนใหญ่ค่ะชาวมังกรโชคดีนะคะถือว่าดี เอ่อ การงานการเงินความรักแล้วสุขภาพอ่ะสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะชาวมังกรถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะยิ่งถ้าใครที่เคยเอ่อเจ็บป่วยอยู่นะคะหรือมีบุตรบริวารที่ป่วยอยู่แล้วแล้วเราหนักใจเรากุ้มใจอยู่นะคะเอ่อช่วงสองอาทิตย์นี้จะมีโอกาสที่เขาจะหายนะคะหรือคุณจะได้พบหมอดี ได้พบอาจารย์ดีได้พบคนดีที่คอยแนะนำการรักษาหรือว่าแนะนำให้ไปหาหมอที่รักษาได้ถูกกับโรคนะคะแล้วก็บุตรบริวารคุณก็จะดีขึ้นจะหายเนาะประมาณนี้นะคะโดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับชาวมังกรไม่มีอะไรเสียเลยสำหรับสองอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวพอจบจากคลิปนี้แล้วผู้อ่านจะทำเป็นคลิป รายปีเออรายปีให้สำหรับราศีต่างๆ หรือว่ารายไตรมาสนะคะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรนะคะ แนะนำได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ จะได้เอ่อเป็นการคุยกันสองทางนะคะ จะได้ทำให้ได้ว่าเอออยากทำอะไร เพราะตอนนี้ผู้ติดตามก็ สองพัน กว่าคนแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในการเข้ามาชมคลิปนะคะ มีอะไรอยากแนะนำก็แนะนำได้เลยนะคะ ชาวมังกรนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ ทุกๆชาวมังกรเลยที่เข้ามาชมคลิป และก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์แล้วเนี่ยก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ คุ้มครอง ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนท้ายคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ